สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูปลาส้ม กับครัวไกลบ้านต่างแดนในอังกฤษนะคะ เราจะมาเริ่มกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่เตรียมไว้ก็มีนี่ค่ะ มีปลานะคะ ปลาตะเพียนค่ะ ปลาตะเพียนนะคะ ล้างเกลือเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างคาวมันออกนะคะ ก็จะมีข้าวค่ะ วันนี้ไม่มีข้าวสวยเลยใส่ข้าวเหนียวก็ได้นะคะ ก็เกลือค่ะ แล้วก็กระเทียมนะคะ เราจะมาโขลกกันเลยนะคะ โขลกกระเทียมกันเลยนะคะ เริ่มเลยค่ะ โขลกให้ละเอียดเลยนะคะ ค่ะ โขลกให้ละเอียดเลยจ้า โขลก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 เลยนะคะ ฝีมือแม่มนอีกแล้วนะคะ แม่มนพาทำค่ะ จัดเลยค่ะ ปลาส้มแซ่บๆ รับรองความแซ่บนะคะ เสร็จแล้วค่ะ โขลกเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เราจะมาบั้ง ปลากันต่อนะคะบั้งปลาก่อน นะคะ บั้งเป็น บั้งเฉียงๆนะคะบั้งในตัวปลาเฉียงๆค่ะ นะคะ เลยค่ะ เอาลงใส่โถนี้ไว้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ บั้งอย่างนี้นะคะ ได้ปลามา4 ตัววันนี้มีไข่เต็มท้องเลยค่ะ ปลาตะเพียนมีไข่เต็มท้องเลยนะคะ ท้องมันเราก็จะเอาขี้ออกแบบนี้เลยนะคะออกหมดเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ4 ตัวค่ะ โอเค เนี่ยมีไข่ปลาด้วยนะคะ เอาไว้ยัดไส้เนาะมีไข่ปลาด้วยค่ะ โอเคเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะมาปรุงเลยนะคะเราก็เทเกลือลงไปเลยนะคะ เลยค่ะ แล้วก็ข้าวค่ะ ข้าวใส่ข้างๆไว้ก่อน กระเทียมนะคะ ก็ขยำขยำเลยค่ะขยำให้เข้าเกลือเข้ากระเทียมเลยนะคะ ขยำเลยค่ะ นี่ค่ะ ค่ะแล้วก็มายัดข้าวเลยนะคะ ยัดข้าวเข้าในท้องเลยนะคะ เนี่ยทั้งไข่ทั้งข้าวนะคะ ไข่ปลา ปลามีไข่ค่ะ มันจะแซ่บละคราวนี้ ยัดไปเลยค่ะนี่ค่ะ ยัดข้าวไปเลยในท้องปลาเลยนะคะ ยัดข้าวใส่ท้องไปเลยค่ะ เอาละค่ะ เต็มท้องแล้วค่ะ ปลาตัวไหนยังไม่มีไข่ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเอา นี่เลยค่ะ รอชิมกันเลยนะคะ ค่ะเสร็จแล้วค่ะ ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงคลิปกันเลยนะคะขอบคุณมากนะคะที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปปลาส้มขอลงแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ